สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD จ่าพยายามจะไม่อยากทำคือยังไงดีจ่าไม่อยากทำคลิปนี้เลยครับเพราะว่ามัน เศร้าใจและหดหู่มากๆครับกับเหตุการณ์ กับรถบัสนะครับ ก่อนอื่นก็ กับการที่จ่าจะไปคุยกับสิ่งที่อยากจ่าอยากจะสื่อวันนี้จ่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ ส่งกำลังใจทุกๆท่าน ผสมกับความเสียใจกับ ครอบครัวทุกท่านที่ได้สูญเสียครั้งนี้ไปนะครับ มันไม่ควรเลยครับมันไม่ควร แต่วันนี้จ่าอยากจะมาพูดเรื่องครับ ว่านี่แหละครับนี่คือผลงาน ของการโกงกิน ผลงานของการที่ ไม่รู้จักพอ เป็นผลการของการแค่เซ็นแล้วก็ให้เสร็จเสร็จไปและนี่แหละครับเหตุร้าย แล้วระบบของเราโกงกินแบบนี้มีเยอะไหมมีเยอะ แต่เราก็ต้องมองภาพกว้างๆว่า ประชาชนตัวน้อยๆดำๆเนี่ยไม่มีใครเกิดมาแล้วรู้วิธีการโกงกิน หรือ corruption แต่มันเรียนรู้มาจากอดีตแล้วก็ทำกันมาจนชินแต่ทำมาจนชินเนี่ยเพราะว่า ผู้บังคับใช้เนี่ย ใช้เหมือนกัน ตั้งแต่ระดับหัวหน้าสูงจนถึงประชาชนตาดำๆนี่คือผลงานของทุกๆท่านนะครับใครที่ อยู่หรือว่าเคยเป็นเจ้าหน้าที่นะครับแล้วท่านเคยโกงเงินรัฐโกงเงินหลวง หรือช่วยพี่ช่วยน้องแล้วก็ไม่เอาความถูกต้อง ไว้ก่อนแต่เอาความรู้สึก แล้วก็ ผลพลอยได้ให้กับตัวตนโกงกินนะครับโกงกิน โกงกินนี่แหละครับนี่แหละครับผลงานของพวกคุณแหละครับ วันนี้เราก็เห็นข่าวตามนู่นตามนี่ ยึดใบใบนู่นใบนี่ประกอบงประกอบงานแต่ผมอยากจะย้ำอีกครั้งครับ บุคคลเหล่านี้เขาไม่เคยเรียนรู้วิธีการโกงกินมาก่อนแต่มันดูจากตัวอย่างจากตัวบิ๊กบิ๊ก จากตัวข้าราชการใหญ่ๆที่โกงกินกันเป็นจนที่เขาชินชา มันเลยทำให้ประชาชนต้องทำแบบนี้เซ็นรับ เพิ่มถังน้ำมันเพิ่มทั้งๆที่มีมาตรฐานอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็มาบอกเฮ้ยเอางบมาเดี๋ยวเราจะสร้างมาตรฐานใหม่มาตรฐานมันมีอยู่แล้ว แต่เราจะใช้หรือไม่ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราอ่ะไม่ได้อยู่ในยุคหิน มีกฎเกณฑ์ทุกอย่าง แต่เราเลือกที่จะไม่ใช้มัน มีมาตรฐานทุกอย่าง แต่เราเลือกวิธีซิกแซกลัด ทางลัดอ้อม และนี่คืออีกหนึ่งผลงานกับการโกงกินของ มนุษย์เรา หยุดเถอะครับ และผมเชื่อว่า การที่เราได้ฟังข่าว เราก็จะได้ยินการ corruption การโกงกิน การเขียนใบสมัครปลอม การเขียนนู่นเขียนนี่มันชินชากันไปในระบบในสังคมไทยแล้ว จนเป็นเรื่องปกติ ขนาดสวกรอกเอกสารปลอมยังอยู่ในสภาได้ คนหลายคนก็บอกว่าไม่ได้ใช้วุฒิ ใช่ครับไม่ได้ใช้วุฒิ แต่ต้องจำไว้ว่าการเลือกตั้ง คุณเขียนเรซูเม่คุณเขียนคุณกับการประวัติของคุณ มันทำจูงใจให้คนเลือกคุณ เพราะคุณเอาวุฒิมาใส่ตรงหน้า มันก็ผิดแล้ว แต่เราเห็นเป็นเรื่องปกติ เงียบ เงียบ แล้วประชาชนอย่างเราจะทำอย่างไรล่ะครับ แม้กระทั่งตัวบิ๊กบิ๊กก็ยังหลุดผ่านได้ แล้วประชาชนก็ต้องชินชา แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะเราชินชา พูดอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรารับผิดชอบในเนื้อที่ของเราทุกๆคน และถ้าทุกคนรับผิดชอบในเนื้อที่ของบุคคลต่อบุคคลไป โลกนี้จะอยู่ดีขึ้น อย่างเช่น ทุกวันนี้มีใครที่ขับรถออกไปข้างนอก ยังมีคนขับรถย้อนศรไหม ทุกวันนี้เราขับไปข้างนอก ยังมีคนทิ้งขยะกลางถนนไหม ยังมีคนขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาทไหม แหกกฎมีไหม แล้วเราผิดกฎเนี่ย ก็เราก็ให้เนื้อที่ต่อผู้บังคับใช้กฎหมาย เราเจอผู้บังคับใช้กฎหมายดีไปก็ดีไป ไปเจอผู้บังคับใช้กฎหมายที่ใช้เล่ห์เหลี่ยม corruption เพราะต้องเอาไปให้นาย อย่างที่เราเห็นกันในข่าว ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ยื่นมา ยื่นมาเนี่ย ปิดสมุดเดินออกไป เห็นกันมีหลักฐานอยู่จนถึงณวันนี้ แล้วคนบริสุทธิ์ก็ต้องมาสูญเสีย เพราะกับการโกงกินของคนใดคนหนึ่ง กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ผมขอสาปแช่ง กับทุกคนที่โกงกิน ถ้าคุณฟังคลิปผมอยู่แล้วคุณเคยโกงกินในอดีต แล้วคุณยังไม่กลับตัว ขอให้ชิบหาย แต่ถ้าคุณฟังคลิปผมแล้ว แล้วคุณเดินไปข้างหน้า แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นคนดี ขอให้คุณเป็นคนดีตลอดไป เพราะผู้บริสุทธิ์ไม่ควรที่จะตายแบบนี้ เศร้า เศร้าเศร้ามากๆครับ แล้วตอนนี้เราก็ ไปแขวน คนเซ็น รถบัสคันนี้หรือว่าคนต่อเติมรถบัสคันนี้แต่แทนที่จะโฟกัสปัญหาใหญ่ๆแต่มันก็โฟกัสไม่ได้อยู่ดี บ้านเราถอนรากถอนโคนยาก พี่น้องประชาชน ถ้าพึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้เราก็ต้องพึ่งสื่อนะครับ เจออะไรเห็นอะไรที่ไม่ถูกหูถูกตาอะไรที่ผิดก็ส่งมาทางผมได้ครับ เราช่วยกันครับ มาทำความสะอาด ให้มันสะอาดกว่านี้ สวัสดีครับ